โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Bell Glock สิบเจ็ด นะครับ งานจีนนะ ถึงแม้จะเป็นงานจีน แต่ตัวนี้อัพ hammer เป็นของ ดับเบิลยู อี แล้ว สปริงไกก็ สปริง hammer เป็นของ ดับเบิลยู อี นะครับ แล้วก็อัพแบริ่งแล้ว อ่ะแต่ผมต่อให้พวกท่านดูเลยว่าผมอัพไปแล้วนะครับ นี่นะ เห็นไหม ใส่ hammer แล้วนะครับ แล้วก็ hammer ดับเบิลยู อี นะครับ แล้วก็ไอใส่แบริ่งเข้าไปแล้วนะครับ เจ้าตัว ค้อนตอกวาล์วกับเจ้าตัว ล็อก hammer มันยังเป็น มันยังเป็นของของเดิมอยู่นะครับ มันยังใช้ได้ดีนะครับ แต่ด้วยความที่ hammer ทำไมผมถึงต้องเปลี่ยน คุณดู hammer เดิม อันนี้เป็นเศษซากนะครับ คุณดู hammer เดิมมันเป็นตะกั่ว นะครับ ซึ่งอายุการใช้งานมันก็ไม่สามารถใช้งานหนักได้นะครับคือไว้ยิงเล่นสนุกสนุกได้ แต่ไม่สามารถที่จะใช้งานระยะยาวได้นะครับ ผมเลยจัดการ เปลี่ยนเป็นตัวของ วี ซะเลยนะครับ มันจะได้ใช้งานได้ยาวๆนานๆนะครับผม ตามหลักแล้วเนี่ย คือถ้าเปลี่ยนเจ้าตัว hammer แล้วก็ต้องเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ด้วย ตอนแรกมันจะเป็นอ่า hammer อ่าแบริ่งเดิมของเจ้าตัว วี เนี่ย มันไม่สามารถใช้กับตัวสไลด์ Bell ได้นะครับ เนื่องจากมันมันไม่มีการให้ตัวที่ลื่นนะครับ มันสไลด์มันจะติด แต่พออัพเป็นแบริ่งแล้วเนี่ย ก็คือยิงได้ดีเลยครับ ลื่นเลยนะครับ โอเคไหมนะครับ เนี่ย ลื่นๆเลยครับ สไลด์ลื่นๆเลย คุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะแตกหรือหักอีก อะไร ดับเบิลยู อี ผมรับประกันเลยว่าทนทุกชิ้นนะครับ ทนทุกชิ้นนะครับ พวกชุดลั่นไกเนี่ย ถ้าใครถ้าถือถ้าจะยกชุดลั่นไกของ ดับเบิลยู อี มาใส่ก็ยกใส่ได้เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยอัพแค่สองชิ้นก็ถือว่าทนแล้วครับ ใช้คำว่ายืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ท่านไปได้อีกนานเลย ถ้าเล่นอย่างถูกวิธีนะ โอเคไหมนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ จะมาทดสอบยิงเจ้าตัว Bell Glock สิบเจ็ด มือสอง นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันอัพแบริ่งแล้วใส่ hammer ดับเบิลยู อี สปริง hammer ก็ ดับเบิลยู อี นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เห็นไหมมาทดสอบยิงกันนะครับ แก๊สที่ผมจะทดสอบวันนี้เป็นแก๊สเจ้าตัว Green Gas กระป๋องส้ม สิบสอง เค นะครับ ถามว่า สิบสอง เค ใช้งานได้ไหม แรงดันพอๆกับเจ้าตัว อี ที พัน นะครับ ก็ใช้งานด้วยกันได้เนาะ เจ้าตัว Green Gas น่ะ ที่เป็นขึ้นสรรพยานามว่า Green Gas ที่ท่านใดหาซื้อได้เนี่ย บอกเลยว่ามันก็ใช้ด้วยกันได้หมดแหละครับ อย่าเกิน สิบสอง เค พอ สิบสอง เค จี ครับ เห็นไหม นะ อย่าให้มันเกินนี้นะครับ อ่ะ โอเค มาวิธีการอัดแก๊สนะครับ กดค้างไว้ หกถึงแปด วินาทีโดยประมาณ นะครับ แล้วก็ออกนะครับผม แล้วก็ดึงเจ้าตัว โหลดดันลูกนะครับแล้วก็ใส่ลูกไปแบบนี้ นะครับ ปึ๊บแล้วปล่อยนะครับเห็นไหม นะ ทำไมเราต้องโหลดแบบนี้นะครับเนื่องจาก เราโหลดปากแม็กบ่อยอาจจะทำให้ปากแม็กอ้าหรือแตก เอาโอกาสแตกมันน้อยอยู่แล้วครับแต่โอกาสที่มันจะอ้าออกโดยที่เราไม่ได้สังเกตเนี่ยบางทีมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ มันเวลาใส่ลูกปุ๊บอยู่ดีลูกมันพุ่งออกนะบอกคุณมาบอกว่าเนี่ยปากแม็กไม่ได้เป็นไรหรอกแต่บางทีมันอ้าเพียงแค่มิลเดียว หรือ ศูนย์จุดห้า มิลเนี่ยนิดเดียวมันทำให้มันเกาะลูกไม่อยู่ นะครับเราไม่สามารถสังเกตมันได้ด้วยตาเปล่าเนาะต้องใช้เครื่องวัดถึงจะเห็น นะครับโอเคมาทดสอบนะครับ วัดความแรงก่อนนะครับ สองเก้าแปด สองแปดเจ็ด สามสองศูนย์ สองแปดหนึ่ง โอเคไหมความแรงมันจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด สองร้อยแปดสิบเจ็ด สามร้อยยี่สิบ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เอาง่ายๆคือความแรงส่วนใหญ่เนี่ยของปืนอัดแก๊สทั่วไปจะไม่เกินสามร้อยนะครับ หรือถ้ามันเกินสามร้อยอยู่อาจจะที่มุมที่ที่ผมยิงเนี่ยมันเพี้ยนทำให้เครื่องจับอาจจะจับความเร็วผิดพลาดได้ เนาะโอเคไหมทดสอบยิงให้หมดแม็กเลยนะครับ อ่า ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแถม ความลื่นของสไลด์เนี่ยมันลื่นลื่นปื๊ดเลยนะครับไม่มีอาการติดขัดใดๆไม่มีอาการฝืดให้พวกท่านเห็นนะครับ หรือท่านใดอยากจะเอามาอัปเกรด เจ้าตัวพวก Bell พวก Army เนี่ยมาใส่เจ้าตัว hammer กับแบริ่งเนี่ยก็ส่งมาได้นะครับราคาก็ทักกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งเนาะโอเคไหมหลังจากเล่นเสร็จนะครับอ่าหลังจากคุยเรื่อง hammer กับแบริ่งไปแล้วก็หลังจากเล่นเสร็จนะครับแล้วก็แม็กออกก่อน ขึ้นเดินดันสไลด์ถอยหลังแบบนี้นะครับแล้วปล่อย แล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับก็เป็นการกันพวกระบบภายในพวกสปริง hammer เกิดการล้าหรือมีปัญหาอะไรท่านก็ต้องมาเปลี่ยนอีกนะครับผมส่วน magazine เนี่ยพวกท่านจะเคลียร์คือตามหลักแล้วมันก็ควรจะเคลียร์แก๊สออกแต่ด้วยความที่มันไม่ได้ถูกกับอากาศร้อน นะครับ อากาศร้อนกับ O-ring มันไม่ถูกกันเราควรจะคาแก๊สไว้สักนิดหน่อยสมมุติเรายิงไปสักยี่สิบนัดแล้วก็คาแก๊สเลยครับนิดนึงแม็กไม่บวมแน่นอนครับแต่ถ้าท่านใดแบบ อัดคาไว้จนเต็มแม็กอันนั้นมีโอกาสแม็กบวมนะครับใช้คำว่าถ้าเกิดยิงจนแก๊สหมดท่านก็ควรจะ อัดแก๊สเข้าไปกดค้างแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีก็พอนะครับแค่พอมันมีแก๊สเพราะว่าแก๊สรุ่นใหม่ๆมันมีซิลิโคนในตัวนะครับมันจะบันอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะช่วยไปเคลือบบรรดา O-ring ทั้งหลายอยู่ในปืนไม่ให้มันรั่ว นะครับไม่ต้องอัดจนเต็มนะโอเคไหมนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บี บีกันฉะเชิงเทราและ บี เค Airsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ